แป้งวีทกลูเตนคืออะไร ทำไมโปรตีนสูงจัง วันนี้นะคะหมิวก็อยากจะนำเกร็ดความรู้ดีๆตรงนี้นะคะ มาฝากให้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าลูกค้าของหมิวเนี่ยถามมาเยอะมากเลยว่าทำไมโปรตีนของหมิวเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ และวีทกลูเตนเนี่ยคืออะไรวันนี้นะคะหมิวก็จะนำความรู้ดีๆมาไขข้อข้องใจให้กับทุกคนค่ะ แป้งวีทกลูเตนนะคะก็คือโปรตีนธรรมชาตินะคะที่พบในแป้งข้าวสาลีค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ โดยเขาเนี่ยจะมีการเอากลูเตนนะคะออกจากข้าวสาลีค่ะ จึงทำให้เหลือเพียงปริมาณของโปรตีนเนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะแป้งวีทกลูเตนนะคะเขาเนี่ยจะเอามาสกัดนะคะให้เป็นผงนะคะ แล้วเอามาทำให้แห้งค่ะ จนเขาเนี่ยจะมีเหลืองสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ จนแห้งเลย แล้วเรานะคะก็สามารถนำมาทำเป็นส่วนประกอบนะคะ ในการทำเบเกอรี่ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะในขนมปังนะคะ จะทำให้ขนมปังของเราเนี่ยเหนียวนุ่มมากๆเลยค่ะ ถ้าให้สรุปโดยรวมเลยนะคะ แป้งวีทกลูเตนเนี่ยก็คือโปรตีนที่สกัดมาจากแป้งข้าวสาลีนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเหลือปริมาณสตาร์ชหรือว่าแป้งเนี่ยในปริมาณน้อยนะคะ ซึ่งจะมีของโปรตีนเนี่ยในสัดส่วนที่มากกว่านั่นเองค่ะและที่สำคัญเขาจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มปริมาณของขนมของเราด้วยนะคะ จะมีลักษณะเหนียวนุ่มนะคะ และช่วยทำให้ขนมของเราเนี่ยมีการเพิ่มปริมาณได้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในขนมปังนะคะ สังเกตได้เวลาเอามาทำนะคะ จะมีลักษณะที่แบบนุ่มเหนียว ยืดหยุ่นนะคะ และเวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยอิ่มนานขับถ่ายดี เพราะว่าเขามีทั้งโปรตีนแล้วก็มีปริมาณของไฟเบอร์ที่ค่อนข้างสูงค่ะ มีประโยชน์มีข้อดีเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะทุกคน เพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยแต่ละตัวเขาก็มีปริมาณจำกัดนะคะ ในการเนี่ยนำมาทำขนมให้ได้สัดส่วนในปริมาณที่พอดี เพราะฉะนั้นสูตรอะค่ะสำคัญมากๆเลย ในขนมของหมิวนะคะ ก็ได้มีการนำโปรตีนสกัดจากพืชตัวนี้นะคะ ได้นำมาทำขนมนะคะ ให้มีปริมาณในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งเวลาทุกคนทานเข้าไปแล้วอะค่ะ จะได้รับปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงมากๆเลย แต่ก็ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะ อ้าววันนี้ทุกคนก็รู้กันแล้วนะคะ ว่าแป้งหวีกลูเตนเนี่ยคืออะไร ทำไมโปรตีนในขนมของหมิวเนี่ยถึงค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าหมิวเนี่ยได้นำตัวนี้นะคะมาเป็นส่วนประกอบนะคะในการทำขนมเนาะ เพื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้ได้รับประโยชน์ได้รับโปรตีนแล้วก็มีกากใยไฟเบอร์นะคะ กินแล้วก็จะช่วยในการเรื่องการคุมน้ำหนักหรือว่าการดูแลสุขภาพนะคะ ถ้าทุกคนชอบเก็บเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ทางเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ ไอ จี ขนมของหมิวนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้หมิวได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย